ช่วงที่สองของรู้ทันการเมืองไทยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง สิบสาม สยามไทย รวมไปถึงฝากผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอไลฟ์สด YouTube นะคะ แล้วก็สามารถดูรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เช่นกันนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราคุยกับท่านไพศาลกันต่อว่าด้วยเรื่องของ Entertainment Complex ที่รัฐบาลบอกว่ามันมีคาสิโนอยู่ในนั้นน่ะไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่บางส่วนเขาก็บอกว่าก็ไอ้ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละมันคือหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยเนี่ยนะคะ ซึ่งในมิติที่จะชวนท่านไพศาลคุยเนี่ยก็ทั้งการเมืองเศรษฐกิจแล้วก็กฎหมายเลยนะคะ เดี๋ยวต้อนรับท่านไพศาลในเวอร์ชันซูมกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะท่านไพศาลอีกหนึ่งรอบค่ะ
ครับ
เอามิติการเมืองก่อนก็แล้วกันนะคะ ที่เอาละวันนี้เราก็เห็นแล้วว่าม็อบก็ฮึ่มห้ำฮึ่มห้ำกันออกมาแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันพุธที่เก้านี้เนี่ยก็จะเข้าสู่สภาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านไพศาลมองปลายทางของ Entertainment Complex นี้อย่างไรคะ จะถึงขั้นทำให้รัฐบาลต้องล้มพังคลืนไปเลยหรือเปล่า ถ้ายังเดินหน้ากันต่อไป
ผมคิดว่ารัฐในสุดรัฐบาลจะเดินเกมช้าลงนะครับ
อืม
ตอนนี้จะเข้าพิจารณาในสภาวันที่สามนี่นะครับเพราะแรงต่อต้านมากขึ้นนี่นะครับรัฐบาลเลยต้องเลื่อนไปวันที่เก้าทีนี้วันที่เก้าเนี่ยอาจจะเลื่อนอีกก็ได้และถ้าเลื่อนคราวนี้ก็หมายความว่าน่นแหละครับปิดสภาวันที่สิบเอ็ดก็ปิดสภาแล้วก็ไปรอสภาสมัยใหม่นะครับแล้วท่านนายกท่านก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่รีบเห็นไหมนี่เป็นท่าทีที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับเพราะฉะนั้นผมอันนี้ผมชื่นชมนะครับว่าการเป็นรัฐบาลนี่ไม่ใช่ว่าจะใช้ท่าทีแข็งชนด่าเรื่อยไปนะครับการรู้จักอ่อนผ่อนปลนเนี่ย
อ๋อ
ก็เป็นเนี่ยเป็นความสามารถอย่างหนึ่งในการดำรงอำนาจรัฐให้คงอยู่เพราะรัฐบาลเป็นผู้ถืออำนาจรัฐใช่ไหมครับอยู่ในอำนาจวันหนึ่งก็สามารถทำงานได้วันหนึ่งถ้าตกเก้าอี้เร็วไปวันหนึ่งก็ตกกระป๋องไปวันหนึ่งอาจจะเลือกกันไหนล่ะครับเพราะต้องเลือกวิธีที่จะอยู่นานที่สุดถูกไหมครับนี่การอยู่นานมันต้องสร้างสรรค์ให้เกิดความผลดีแก่บ้านเมือง
ค่ะ
ตอนนี้เมื่อก่อนถ้าเราเทียบกับตอนต้นนะครับที่เดินหน้าไม่ไม่ฟังเสียงใครเนี่ยตอนนี้เริ่มมีเสียงออกท่าทีว่าพร้อมจะชะลอได้แล้วนะครับ ทีนี้ในขณะที่ชะลอไปก็ไม่หยุดนะครับถ้าหากว่าเสียงต่อต้านอ่อนลงมาเนี่ยก็จะเดินหน้าต่อ
อืม
ต่อไปอีก แต่ขณะเรื่องขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องนี้มันไม่ได้ลดลาวาศอกลงนะครับไอ้แรงก่อต่อต้านเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างที่น่าตกใจนะครับ หนึ่งผู้นำทางศาสนาทุกศาสนาออกมาดาหน้ากันออกมาคัดค้านหมด นี่การที่ รัฐบาลจะไปชนกับทุกศาสนานี่หรือทุกศาสนิกในทุกศาสนานี่มันจะ เบาหรือจะหนักใจนะครับนี่เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สอง ราชบัณฑิตมีมติเป็นเอกฉันท์ว่ารัฐบาลไม่ควรจะสนับสนุนนโยบายอย่างนี้
อืม
สามผู้นำภาคประชาสังคมออกมาหมดแล้วนะครับ สี่สวได้แสดงท่าทีชัดเจนแล้วว่า สมาชิกวุฒิสภาไม่สนับสนุนและพร้อมจะคว่ำร่างกฎหมายฉบับนี้ นั่นก็หมายความถึงรัฐบาลดันเดินหน้าไปสวก็จะคว่ำลงกฎหมายฉบับนี้ลง แล้วก็จะเสียหน้ากันไปอีกนะครับเกิดความขัดแย้งกันไปอีก และม็อบก็กำลังจากที่เคยเคลื่อนไม่ได้ตอนนี้ก็เริ่มเคลื่อนเริ่มเคลื่อนตัวได้แล้ว ทีนี้ม็อบนี่มันมันชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าม็อบนะครับคือม็อบถ้าอยู่เฉยไม่มีกำลังหรอกเหมือนน้ำเนี่ยอยู่นิ่งๆเนี่ยไม่ว่าน้ำลึกหรือน้ำ ในสระในบ่อในบึงก็เหมือนกันถ้ามันอยู่นิ่งๆไม่มีกำลัง แต่ถ้าเมื่อใดพายุพัดลงมาเนี่ยเกิดเคลื่อนไหวเป็นคลื่นใหญ่แล้วนั่นแหละจะเกิดเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ม็อบนี่พอเคลื่อนแล้วนะครับคน สองพัน คนถ้าตั้งอยู่ที่เนี่ยเป็น สองพัน นะครับแต่ถ้าพอเคลื่อนแล้วเนี่ยพลังมันเนี่ยมหาศาลนะครับอาจจะไม่ใช่แค่คน สองพัน แล้วอาจจะหลายหมื่นคน และม็อบเนี่ยมันล้มรัฐบาลโดยตัวมันเองไม่ได้แต่ม็อบนั้นแหละมันเป็นจุดเชื้อชนวนในการที่ทำให้เกิดการยึดอำนาจหรือการเปลี่ยนแปลงโดยวิธีรุนแรงได้ ไม่เห็นแหละครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยเพราะมีม็อบเคลื่อนไหวไม่หยุดยั้งใช่ไหมครับในที่สุดก็เกิดการยึดอำนาจ สิบเก้า กันยา สองห้าสี่เก้า หรือแม้ในยุคปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี่นะครับก็เพราะมีม็อบใช่ไหมครับกปปสเนี่ย
ค่ะ
ในสุดก็ทหารก็ต้องยึดอำนาจเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด พันม็อบเนี่ยตัวมันเองมันไม่ได้ล้มรัฐบาล แต่ว่าม็อบมันทำให้เกิดพายุใหญ่ดึงคลื่นใหญ่มา
อืม
สู่การเปลี่ยนแปลงยึดอำนาจทีนี้การยึดอำนาจมันเป็นวิธีการแก้ปัญหา ที่มันวิกฤตมากซึ่งในรอบ ยี่สิบ ปีมาเนี่ยเราแก้ไขใช้วิธีนี้มาสองครั้งแล้วนะครับและบ้านเมืองก็เป็นไงดีขึ้นไหมไม่ดีขึ้นกลับย่ำแย่ยับเยินหนักเข้าไปอีก
อืมใช่ค่ะ
นี่ถ้าเกิดครั้งที่สามนี่สิ้นชาติได้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นทุกคนจึงหลีกเลี่ยงพยายามไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาแต่มันไม่ขึ้นอยู่กับเจตจำนงของใครมันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขถ้ามีม็อบเคลื่อนไหวเกิดความรุนแรงขึ้นนะครับในที่สุดก็ยึดอำนาจอีกแล้วครับ
อืม
และปีนี้อย่าลืมนะครับมันเป็นสัญญาณอยู่นะครับว่าความชิบหายจะมาจากการพนันเพราะอะไร
อืม
นี่วันนี้กฎหมายเข้าสภาวันที่เก้านะครับวันที่สิบสี่วันสงกรานต์แล้ว
ค่ะ
วันสงกรานต์ปีนี้พระนางทุงสาเทวีเข้าเวรสงกรานต์เชิญหัวพระพรหมออกมา เคลื่อนขบวนเป็นอากาศยาตราเป็นขบวนอากาศยาตรา เป็นเคลื่อนเป็นพระยุพระยุหายาตรานะโดยทางอากาศจึงเรียกว่าอากาศยาตรา ทำไมถึงเชิญหัวพระพรหมลงมาก็เพราะพระพรหมองค์นี้ท้าวชื่อท้าวกบิลพรหม
อืม
ท่านถูกตัดหัวเพราะว่าไปไปเล่นการพนันครับ
โอ้โฮ
เล่นการพนันกับคนคนหนึ่งนะครับ ว่า ถ้าหากว่าทายกันได้ว่ามนุษย์เนี่ยสีอยู่ตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นเนี่ยสีมนุษย์อยู่ที่ไหนถ้าทายกันไม่ถูกก็ตัดหัวกันเป็นเดิมพันนะครับ
ค่ะ
ในสุดพระพรหมองค์นี้ก็แพ้การพนัน จึงถูกตัดหัวขาดนะครับ หัวขาดแล้วก็เอาหัวไปเก็บไว้ในในเขายุคนธรเพื่อไม่ให้เกิดเป็นไฟบรรลัยกัลป์ล้างโลก ทีนี้พอถึงสงกรานต์ปีหนึ่งเนี่ยลูกสาวทั้งเจ็ดคนเนี่ยก็จะผลัดเวรกันมา เชิญเศียรพระพรหมเนี่ยมาเวียนรอบเขายุคนธรเพื่อบูชาพระศิวะนะครับ นี่ก็ทำให้เห็นใช่ไหมครับว่าเวลาที่มันก้ำกึ่งคาบเกี่ยวอย่างเนี้ยมันมีนิมิตปรากฏขึ้นว่าเนี่ย อย่าว่าแต่มนุษย์เดินดินเลยนะครับ แม้ท้าวกบิลพรหมซึ่งมีฤทธิ์มีอำนาจมีธรรมสูงมากเนี่ย ในสุดก็ชิบหายหัวขาดเมื่อเล่นการพนัน เพราะฉะนั้นแล้วดูกระทรวงวัฒนธรรมเขาประกาศสงกรานต์ว่าไงเขาบอกนางพญาจะเดือดร้อนใจเป็นอันมาก นางพญาไหนล่ะครับ ก็นางพญาอุ้งอิงอะสิก็จะร้อนใจเป็นอันมาก ร้อนใจก็ไอ้เรื่องไม่มีเรื่องอื่นเลยครับ ตอนนี้เท่าที่ผมดูนะครับ ไม่มีเรื่องไหนทำให้นายกร้อนใจได้ถ้ากับเรื่องการพนัน ก็อย่างที่ผมยกมาเนี่ย
อืม
เห็นไหมขณะที่กฎหมายการพนันจะเข้าสภาเนี่ย นางสงกรานต์ก็มาเข้าเวรพอดี ก็เป็นสัญญาณเตือนว่า
อืม
อย่าว่าแต่มนุษย์ขี้เหม็นอย่างพวกเจ้าเลยนะครับ แม้ท้าวกบิลพรหมเนี่ย ซึ่งทรงทำเป็นพรหมนี่นะครับ ก็ยังหัวขาดเมื่อเล่นการพนันเนี่ย แล้วอย่างเนี้ย ใครจะหัวขาดแล้วครับคราวนี้ ทีนี้พระนางทุงสะเทวีเนี่ยเป็นลูกหนึ่งในเจ็ดคนของพระพรหม
อืม
ลูกพระพรหมท้าวกบิลพรหมเนี่ยมีลูกสาวเจ็ดคนนะครับเจ็ดคนนี้ก็ผลัดเวรกันเข้าเวรผลัดเปลี่ยนกันเข้าเวร คนละปีคนละปี ซึ่งปกติก็เจ็ดปีก็หนึ่งรอบใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่เป็นเรื่องเป็นเรื่องอัศจรรย์ไหมครับว่า มีพระนางสงกรานต์สามองค์เนี่ย นานๆจะเข้าเวรองค์อื่นเนี่ยปีละครั้งปีละครั้ง แต่มีอยู่สามองค์นานนานทีหนึ่งคือพระนางลากกสดเทวี ชื่อท่านก็บอกเป็นยักษ์ถูกไหมครับพระนางลากกสดเทวี
ค่ะ
ที่สองคือพระนางกาลกินีเทวี ชื่อท่านก็บอกแล้วว่าเป็นจอมมหาสวยนะครับ
โอ้ ชื่อ เออ
เพราะ ที่ถ้าสององค์นี้สององค์นี้นานๆจะเข้าเวรทียี่สิบปีครั้งหนึ่งนะครับแต่เข้ามาทีไรเกิดอาเพศเกิดเรื่องร้ายแรงรุนแรงมาก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่แม้กระทั่งความเสียหายก็ไม่มาก
อืม
เพราะคนทั้งหลายรู้ว่าพระนางสงกรานต์สองนี้ถ้าเข้าเวรแล้วจะมีเรื่องร้ายแรงมาก ทุกคนจึงไม่ตั้งอยู่ในความประมาท
ค่ะ
เมื่อไม่ตั้งอยู่ในความประมาทความเสียหายก็น้อย
อืม
แต่พระพระนางสงกรานต์สององค์นี้จะเข้าเวรยี่สิบปีบ้างสิบแปดปีบ้างครั้งหนึ่ง
อืม
องค์ที่สามนี่ครับ ที่น่าสนใจก็คือพระนางทุงสะเทวี
อืม
พระนางทุงสะเทวีชื่อท่านก็เป็นมนุษย์นะครับ ไม่ใช่ยักษ์ได้มาหรือเป็นตัวซวยอะไรหรอก แต่ท่านเข้าเวรทีไรเนี่ยมีเรื่องความเปลี่ยนแปลงใหญ่มีอาเพศเหตุร้ายในบ้านเมือง เช่น
อืม
เมื่อหลังสุดครั้งหลังสุดท่านเข้าเวรเมื่อพศอะไร
ค่ะ
ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนับถึงวันนี้กี่ปีแล้วสิบเจ็ดปีเต็มถูกไหมครับ
อ้อ ค่ะ
ห้าแปดเนี่ยหมายความว่าเว้นว่างมาสิบเจ็ดปี พระนางก็มาเข้าเวรทีหนึ่งทีนี้ไอ้พวกนักสถิติก็มาคิดที่ว่า เมื่อพระนางเข้าเวรครั้งสุดท้ายในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนี้เกิดอะไรขึ้น ตอนนั้นเป็นรัฐบาลนายสมัครสุนทรเวชถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
พรรคพลังประชาชนมีเสียงล้นสภาเลย ไม่มีใครคิดว่าจะล้มได้หรอก แล้วคุณสมัครก็เป็นนักกฎหมายด้วยนะ เป็นนักกฎหมายผู้ใหญ่ทีเดียว และก็เป็นนักการเมืองมือเก๋าเล่าเย่เลย ไม่มีใครคิดว่านายสมัครนายกดีจะตกกระป๋องได้ง่ายดาย ผลที่สุดเป็นยังไงครับนายสมัครตกเก้าอี้ด้วยเรื่องไปทำกับไปทำกับข้าวได้รับค่าตอบแทน
อืม
จากการแสดงทำกับข้าวทางโทรทัศน์ตกกระป๋องไปเลย
ค่ะ ใช่ ชิมไปบ่นไป
ตกกระป๋องมาก็เลยเกิดอาเหตุต้องมาเลือกนายกใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งสมัครเขาก็สมัครอีก แล้วคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ก็มาสมัคร
อืม
แล้วปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยก็พลิกเสียงไปเทให้คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ เลยเป็นที่มาของคำวาทกรรมที่ว่าจบมันจบแล้วนายเกิดการแตกแยกภายในพรรคเพื่อไทยครั้งใหญ่
อา
เจ้าสัววัดสำนักเขากระโดงนี่นะครับ สำนักเขาสวนมะพร้าวอ่ะเขากระโดงนี่แปลว่าเขาที่มีสวนมะพร้าวมากนะครับ
อ๋อ
ก็แยกออกไปจนกระทั่งตั้งตัวเป็นใหญ่ขึ้นในวันนี้กลายเป็นไม้เบื่อไม้เมาเป็น
ค่ะ อืม
เป็นมือต่อสู้ข้างคู่สำคัญกับชุดแดงนะครับ
อา กลายเป็นก๊กที่
เพราะฉะนั้นก็
สาม
ทีนี้พอคุณสมชายมาเป็นนายกแล้วเนี่ยปรากฏว่าไงครับ
ค่ะ
เป็นนายกรัฐมนตรีคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่ไม่มีโอกาสนั่งในทำเนียบรัฐบาลเลยแม้แต่วันเดียว
ใช่ค่ะ
และในที่สุด นายสมชายวงศ์สวัสดิ์ก็ตกเก้าอี้ในปีเดียวกันนั้นน่ะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับดูสิครับว่าฤทธานุภาพของพระนางทุงสะเทวีขนาดไหน
โอ
ตกเก้าอี้ไปก่อนแกตกเก้าอี้คุณสมชายเป็นเพื่อนผมนะครับเป็นเด็กวัดระฆังด้วยกันเป็นคนใต้ด้วยกันเรียนธรรมศาสตร์ด้วยกันตอนอยู่วัดมาเรียนหนังสือก็อยู่วัดระฆังด้วยกันแกอยู่คณะสองกับเจ้าคุณเล็กรองเจ้าอาวาส
้ อ๋อ
ผมอยู่คณะหนึ่งคณะของเจ้าอาวาสนะครับเรียนธรรมศาสตร์จบเนด้วยกันเนี่ย แกบังเอิญโชคดีหน่อยมีเมียรวยมีเมียดีมีเมียมีฐานะนะครับ
<chuckles> ค่ะ
ก็เลยได้เป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
ทีนี้วันที่แกจะตกจากเก้าอี้เนี่ยวันนี้แกไปทำบูชาทำพิธีบูชาพระพรหมพระภูมินะครับทำพิธีจุดธูปบูชาพระภูมิเนี่ยที่ท่าไหนไม่รู้ว่าไฟลุกขึ้นจนกระทั่งต้องโยน ไอ้ธูปกำใหญ่ที่ไหว้อยู่นั่นนะไฟลุกขึ้น
โอ้
ผมเห็นข่าวก็เลยเขียนว่า
โอ้โฮ
นายกสมชายเนี่ยกำลังถูกอุบาทพระเพลิงแล้วจะอยู่ในตำแหน่งได้ไม่เกินเจ็ดวันก็เขียนไปตามตำรานะครับ
อืม
ถ้าแกโทรมาต่อว่าผมบอกให้สารมึงทำไมเขียนมาบ้านี่วะมาสาปแช่งกูทำไมบอกเฮ้ยกูไม่ได้สาปแช่งมึงไอ้นี่เป็นตำราแต่โบราณมึงฟังไว้ฟังก็ดี
เออ
แล้วก็ถูกตกเก้าอี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตกเก้าอี้แล้วเนี่ยก็ ก็พ่อคุณอนุทินเนี่ยก็มารักษาการต่อถ้าจำไม่ผิดนะครับ
อืม
มารักษาการต่อแต่ในที่สุดรัฐบาลนั้นก็ยุบสภาแล้วก็อะไรแล้วก็ถูกยุบ ยุบพรรคด้วยนะครับพรรคพลังประชาชนถูกยุบ แล้วก็เกิดการปะทะกันระหว่างคนหลายสีนะครับจนกระทั่งตายไปก็เยอะบาดเจ็บก็เยอะติดคุกก็เยอะต้องคดีอยู่ถึงวันนี้แล้วมาเรียกร้องไอ้นี่โทษกรรมกันอยู่นี่เยอะแยะจนถึงวันนี้ยังไม่จบไม่สิ้นนะครับ
อืม
นั่นก็คืออานุภาพหรือสถิติที่พระนางทุงสะเทวีเข้าเวร และปีนี้วันที่สิบสี่เนี่ยท่านก็เสด็จมาเข้าเวรอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอะไรจะเกิดขึ้น
อืม ค่ะอะไรคะ?
แต่เนื่องจากพระนางทุงสะเทวีนี่นะครับ ท่านเป็นคนมีบุญนะเป็นนางสงกรานต์ที่มีฤทธิ์มากท่านขี่พระยาครุฑนะครับ พระยาครุฑเนี่ยคือเป็นอ่าเป็นเป็นเทพ เป็นเทพพาหนะนะครับเป็นพาหนะทรงของพระนารายณ์เป็นสัญลักษณ์ของพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงทำให้เห็นว่า ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกับพระมหากษัตริย์เนี่ย <coughs> จะมีความแน่นแฟ้น
อืม
สงกรานต์เนี่ยเสด็จมา บนหลังพระยาครุฑนะครับ เนี่ยดูสัญลักษณ์พระมหากษัตริย์นี่คือพระยาครุฑทั้งนั้น
ใช่ค่ะ
และจักรสังด้วยนะครับจักรสังนี่คืออะไรจักรนี่คืออาวุธของราชวงศ์จักรีนะครับจักรีเนี่ยคือจักรจักรนี่คืออาวุธของพระนารายณ์สังนี่คืออาวุธของพระพรหม สังนี่คือเป็นเครื่องมือในการโฆษณานะครับเป่าร้องทั้งหลาย ส่งเสียงก้องกังวานเนี่ยครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย นายกเองเนี่ยเป็น พระนางทุงสาเทวีเข้าเวรทุกอย่างพร้อมรบนะครับขออย่าพลั้งพลาดก็แล้วกันขออย่าประมาท
โอ้
ดีคอยแนะนำให้รู้จักอ่อนรู้จักแข็งเนี่ยก็จะอยู่ได้แต่ถ้าประมาทชนดาไปนะครับก็ให้ดูเท้ากบิลพรหมแล้วกันนะครับอย่าว่าแต่เป็นมนุษย์เดินดินเลยเป็นเท้ากบิลพรหมยังหัวขาดได้
อืม
นางพญาจะร้อนใจเป็นนั้นมากนะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนื่องจาก
น่า
วันสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงนี่แหละ
อืม ทีนี้ไหนๆท่านไพศาลมาเวนี้แล้วเนี่ยนะคะ ก็เลยอยากจะขอถามคำถามนี้ที่คนก็ตั้งคำถามกันเยอะมากๆเลยว่า เนี่ยในวันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ครม.ผ่าน เอ็นเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ เนี่ย ปรากฏวันรุ่งขึ้นศุกร์ที่ ยี่สิบแปด เนี่ยแผ่นดินไหวเลย นี่มันเป็นการบ่งบอกว่าประเทศนี้เนี่ยเราไม่ควรที่จะมีไอ้บ่อนคาสิโนถูกกฎหมาย ตรงนี้ท่านไพศาลมองยังไงบ้างคะ
คือหนึ่งนะครับประเทศไทยเนี่ยมีพระสยามเทวาธิราชคุ้มครอง และใครล่ะครับพระสยามเทวาธิราชนี่คือพระมหากษัตริย์เพราะชื่อท่านเนี่ยลงท้ายด้วยสยามินถูกไหมครับคือพระสยามเทวาธิราชนั่นแหละ
ค่ะ
แล้ว เรื่องการพนันนี่นะครับ องค์พระสยามินอย่างน้อยสองพระองค์เนี่ยสาปแช่งไว้นะครับเตือนไว้อย่างรุนแรงนะครับเป็นที่มาของความฉิบหายประเทศจะฉิบหายลูกหลานเราจะฉิบหาย
อืม
เนี่ยองค์พระมหากษัตริย์องค์พระสยามินท่านเตือนไว้ตั้งสองครั้งสองคราวแล้วรัฐบาลถ้าไม่ซวยจริงเนี่ยผมว่าความทรงจำน่าจะมีย่อมมีคนดีไปเตือนให้ได้ยินบ้างแต่ถ้าถึงคราวชะตาขาดถึงคาดนะครับต่อให้ฟ้าผ่าก็ไม่ได้ยินหรอกครับก็จะต้องถึงคาด
อืม
ต้องหัวขาดแบบพระพรหมนั่นแหละถึงจะถูก
อืม เออ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย ไอ้สิ่งที่เขาเตือนกันมามีมานานแล้วนะครับ ในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สองในรัฐบาลในควงเปิดให้เล่นการพนัน เพื่อเก็บเงิน เพราะว่าตอนที่สงครามโลกครั้งสองญี่ปุ่นมาตั้งโรงพิมพ์ธนบัตรพิมพ์ธนบัตรแจกจ่ายไปจนกระทั่งเงินเฟ้อทั้งประเทศถ้าปล่อยให้เงินซึ่งมันออกมาเป็นกระดาษอย่างนี้ล้นประเทศในประเทศก็ชิบหายใช่ไหมครับ
ค่ะ
พอหลังสงครามโลกรัฐบาลเลยเปิดให้เล่นการพนันเพื่อเก็บเอาเงินเนี่ย กลับเข้ามาทำลายให้หมด จึงทำให้ประเทศไทยรอดพ้นได้นั่นเขาใช้แก้วิกฤตในยามอย่างนั้นแต่ตอนนี้บ้านเมืองเราไม่ได้อยู่ในสภาพอย่างนั้นนะครับเพราะคำสาปแช่งเตือนภัยขององค์พระสยามินเนี่ยผมเชื่อว่ารัฐบาลควรจะฟัง และวันนี้รัฐบาลเนี่ยก็มีหูตาก็กว้างไกลนะครับผมพูดอันเนี้ย ใครรักรัฐบาลหรือเอื้อเฟื้อรัฐบาลก็ ก็ช่วยเขียนไปสรุปให้นายกฟังหน่อยว่าคุณไพศาลแกพูดในรายการนี้ว่าอย่างเงี้ย ว่าในเรื่องการพนันนี่อย่าว่าแต่มนุษย์เดินดินเลยนะครับต่อให้เป็นท้าวกบิลพรหมซึ่งทรงฤทธิ์มีฤทธิ์มีธรรมมากเนี่ยก็ยังหัวขาดเพราะเล่นการพนัน และองค์พระสยามินหรือพระสยามเทวาธิราชเนี่ยท่านเตือนในเชิงสาปแช่งไว้เนี่ยตั้งอย่างน้อยสองพระองค์นะครับว่าความวิบัติฉิบหายต่อประเทศชาติต่อราษฎรจะมีขึ้นเพราะการพนันจะมีรายได้บ้างก็ไม่คุ้มเสีย พระเจ้าอยู่หัวตรัสไว้ชัดเจนนะครับว่าแม้จะมีรายได้ก็เป็นผลดีระยะสั้นไม่คุ้มเสียที่จะเกิดความฉิบหายไปถึงไม่รู้ชั่วอายุคนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ตอนที่หลังสงครามโลกครั้งสองเมื่อเราเปิดบ่อนนะครับพอเวลาเขาเลิกเนี่ยเขาก็พูดสาปแช่งไว้อย่างนี้นะครับการพนันนี่เป็นทางแห่งความฉิบหายและ มนุษย์เราเนี่ยก็มีศาสนาเป็นประจำใจอยู่ทั้งนั้นแล้วองค์ศาสดาของทุกศาสนามีศาสนาไหนบ้างที่สรรเสริญการพนันนะครับบอกว่าเป็นทางแห่งความฉิบหายทั้งสิ้นทีนี้รัฐบาลจะมาสร้างให้เกิดความฉิบหายแก่ประชาชนของตนเองเนี่ยก็นับว่าทำอนันตริยกรรมมากรัฐบาลที่ทำร้ายประชาชนนี่นะครับคือรัฐบาลที่ทำอนันตริยกรรมมากจบไม่สวยแล้วครับเพราะเรื่องนี้ผมคิดว่าเมื่อมีคนเตือนมากๆเนี่ยฟังบ้างก็ดีดีกว่าที่จะไม่ฟังเสียเลย
อืม ทีนี้ก็มีอีกความคิดอีกมุมหนึ่งค่ะท่านไพศาลบอกว่าถ้าไม่มี Entertainment Complex เนี่ยประเทศไทยจะล้าหลังจะตามไม่ทันชาวโลก มีสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ยดีกว่าไม่มีหลายเท่าและไทยเนี่ยอาจจะเป็นจุดศูนย์กลางแห่งเอเชียเลย ตรงนี้ท่านไพศาลมองยังไงบ้างคะ
คำพูดนี้จริงหรือโกหก
อ่า
วันนี้ในโลกนี้ประเทศไหนที่เจริญก้าวหน้าทางเศรษฐกิจเติบโตมากที่สุดคือประเทศจีนถูกไหมครับ
ค่ะ
ประเทศจีนทั้งประเทศมีบ่อนสักแห่งหนึ่งไหมแผ่นดินกว้างใหญ่ประชากร หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนไม่มี
เออมาเก๊านับไหมคะ
ญี่ปุ่นเนี่ยมีประชากรหนึ่งร้อยล้านคนมีบ่อนสักแห่งหนึ่งไหมไม่มี
แต่เดี๋ยวเขาจะมีที่โอซาก้านะคะ
ยุโรปเนี่ย ในยุโรปเนี่ยก็ไม่มีถูกไหมครับมีน้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีเป็นจุดเป็นเหล่าที่มีการควบคุมเนี่ยและประเทศไทยเราเนี่ยมีประชากรเจ็ดสิบล้านคนคุณจะเปิดบ่อนแปดแห่งเนี่ย
อืม
มันจะหนักหนาไปหรือเปล่าคิดให้ดีแล้วอย่าไปอ้างว่าเนี่ย พื้นที่ที่เป็นบ่อนเนี่ยไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่มีทางถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ได้หรอกครับบ่อนทั้งหลายในโลกเนี่ยมีคนเข้าไปเล่นเนี่ยครับครั้งละทั้งวันเนี่ยจะไม่เกินห้าร้อยคนครับ ทีนี้ไอ้ไอ้ Entertainment Complex เนี่ยมันจุคนได้เป็นแสนแสนคน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหมื่นคนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าหมื่นคนเนี่ยหมายความว่าคุณจะสร้างบ่อนขนาดไหนครับในเมื่อบ่อนทั่วไปเนี่ยมันมีคนเข้าไม่ถึงห้าร้อยคนละอย่างต่ออย่างเนี้ยที่ใกล้ที่สุดประเทศไทยตอนนี้นะครับคือบ่อนที่สามเหลี่ยมทองคำเนี่ยผมไปดูมาหลายรอบแล้วนะครับมีคนเข้าเล่นอยู่แต่ละวันประมาณสามร้อยคนเท่านั้นเองถ้าห้าร้อยคนนี่มากที่สุดแล้วหรือบ่อนที่เกาะสองที่ผังพม่านี่นะครับก็มีไม่กี่ร้อยคนหรอกครับ มันไม่ได้ไม่ไม่ไม่ถึงสี่ห้าพันคนหรอกนี่ถ้าคุณบอก สิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับถ้า Entertainment Complex สามารถจุคนให้เข้ามาเที่ยวได้เนี่ย สักแสนคน สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นหมื่นไม่เป็นหมื่นคนหรอกครับถ้าหมื่นคนนี่เท่ากับเท่ากับบ่อนเนี่ยกี่สิบเท่าของที่ สามเหลี่ยมทองคำหรือที่มาเก๊าล่ะครับ อันนี้คนนี้ก็พูดส่งเดชไปเรื่อย
อืม <chuckles> ทีนี้ชวนท่านไพศาลคุยในมิติทางกฎหมายกันบ้างอะค่ะ วันก่อนนั้นเนี่ยเห็นอาจารย์ชิตวันก็ไปยื่นหนังสือให้ทางรัฐสภาร่วมตรวจสอบ กรณีที่นายกเอ่ยหรือรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเอ่ยเนี่ยนะคะทำเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเข้าข่ายผิดจริยธรรม ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ แล้วก็วันนี้เห็นทางคุณสนธิยาเนี่ยก็จะไปร้องว่าไอ้กฎหมายคาสิโนมันขัดรัฐธรรมนูญหลายมาตราเลย มุมท่านไพศาลมองยังไงบ้างคะ
ผมเองเห็นว่าการส่งเสริมให้เล่นการพนันนะครับหนึ่งขัดรัฐธรรมนูญ
อืม
สองเปิดจริยธรรมอย่างเช่นสมมติว่าเนี่ยนักการเมืองรัฐมนตรีนักคนเปิดบ่อนนี่นะครับถามว่าขัดจริยธรรมไหมขัดจริยธรรม ขัดจริยธรรมและผิดกฎหมายด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ย มันผิดกฎหมายยุทธศาสตร์ชาติด้วยนะครับกฎหมายยุทธศาสตร์ชาติห้ามไม่ให้เราส่งเสริมอบายมุขการพนันนี่ส่งเสริมอบายมุขใช่ไหมครับก็ผิดกฎหมายยุทธศาสตร์ชาติ
อืม ใช่ ค่ะ
แล้วถ้าผิดกฎหมายยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจเพิกถอนคณะรัฐมนตรีทั้งคณะเลยเพราะมันผิดกฎหมายมากเลยผมถึงบอกว่าเนี่ย
อืม
พระนางทุงสาเทวีเข้าเวรนี่นะครับคุณสมัครนักกฎหมายใหญ่ก็ยังเด้งเลย นายสมชายนักกฎหมายใหญ่เป็นผู้สามาเก่าก็เด้งเก้าอี้ไปเลยสัมมหาอะไรกับนายกอุ้งอิงผู้น้อยของผมเนี่ย
อืม
ผู้คุณหนูผู้น่ารักของผมเนี่ยจะอยู่ได้วันให้ระวังให้ดีนะครับเรื่องนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นเลยที่รัฐจะต้องต้องทำนะครับเราดูนะครับประเทศที่เขาเจริญรุ่งเรืองไม่จำเป็นต้องมีบ่อนอย่างเมืองจีนเนี่ย
ค่ะ อืม
ไม่จำเป็นต้องมีบ่อนแล้วญี่ปุ่นที่เขาเจริญหลายที่ก็ไม่มีบ่อนนะครับวันเราจำเป็นอะไรต้องไปอาศัยบ่อน
อืม
และประเทศที่มีบ่อนดูนะครับมันพินาศฉิบหายย่อยยับทุกประเทศ
ค่ะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายท้ายสุด Entertainment Complex จะไปหนใดคะท่านไพศาลคะ
ทางออกของรัฐบาลนะครับไม่ได้ไม่เสียนะครับไม่เสียหน้าแต่ก็ยังสามารถเดินได้ก็ประกาศนะครับ ประชุมครม.ลงมติว่า เมื่อในการพิจารณาวาระที่สองเนี่ยรัฐบาลจะแก้ไขเอาส่วนที่เป็นการพนันออกไปเท่านี้ก็จบแล้ว
อืม
รัฐบาลก็ไม่เสียหน้าทำให้โครงการการส่งเสริมการลงทุนทำคอมเพล็กซ์เนี่ยก็ยังเดินหน้าต่อไปได้ถูกไหมครับมีการลงทุนในแปดแห่งในแปดภูมิภาคของประเทศไทยก็ยังเดินไปเพียงแต่ไม่มีบ่อนการพนันเท่านั้นเองรัฐบาลแถลงประชุมครม.แล้วมีแถลงเท่านี้ก็จบได้เสียงคัดค้านก็จะหายไปเป็นทิ้งกลายเป็นเสียงสนับสนุนทุกหนทุกแห่งนะครับ เอ็นเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ อยู่ที่ไหนทุกคนก็ให้ไปลง วันนี้จะไปลงที่ไหนที่นั้นก็ต่อต้านไม่เห็นนะครับ ตอนนี้บางจังหวัดเริ่มเดินขบวนต่อต้านและภูเก็ตนี่เดินขบวนต่อต้าน
ใช่ค่ะ
ไม่ให้เอ็นเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ ไปลง แล้วท่านยังเดินหน้าต่อไปนะครับผมเชื่อว่าเดินขบวนกันทุกจังหวัดนะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นแล้วรัฐบาลจะไม่เสียหน้าเหรอ
อืม อืม
ทางออกนะครับ เพื่อให้ เอ็นเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ ซึ่งเป็นโครงการในการลงทุนครั้งใหญ่ของประเทศไทยเดินหน้าไปได้นะครับ ก็ยืนยันนะครับว่าเราจะเดินหน้าโครงการ เอ็นเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ ต่อไป เพื่อให้มีการลงทุนในแปดภูมิภาคของประเทศ เพื่อความอยู่ดีมีสุขส่งเสริมเศรษฐกิจของท้องถิ่นทั่วประเทศ แต่ในส่วนที่เป็นบ่อนการพนันนั้นรัฐบาลจะแก้ไขกฎหมายตัดมาตรานี้ออกไปซะเท่านั้นแหละมันก็จบแล้วไม่เสียหน้ากันเลยครับ กับคนทั้งหลายจะเห็นว่าเออรัฐบาลนี้มีเหตุมีผลเคารพประชาชนเคารพคำเตือนขององค์พระสยามเทวาธิราช มันก็จะเป็นมงคลแก่ตัวไม่ดีกว่าเลยครับ
อืม ชัดเจนค่ะ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านไพศาล พืชมงคลมากๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ ชัดเจนนะคะ เรื่องของคาสิโนเนี่ย มีเกิดบนประเทศไทยไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดเนี่ยอย่างที่ท่านไพศาลบอกว่ากดชิปหายกันทั่วทั่วเลยแหละนะคะ เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ามาหาคำตอบกันหน่อยกับอันเนี้ยบางคนก็มองว่าเป็นหนึ่งสัญญาณเหมือนกันนะคะ การผ่านพรบ Entertainment Complex เนี่ยแล้วก็นำมาสู่การที่แผ่นดินไหวและมันมีอยู่ตึกเดียวเท่านั้นนะในกรุงเทพที่ถล่มลงมาก็คือตึกสตงที่มาตรวจสอบคนอื่นเนี่ยนะคะ ช่วงหน้าจะมาหาคำตอบกันไอ้เรื่องเหล็กที่ถูกกล่าวหาว่าเนี่ยใช้ของที่มันด้อยคุณภาพไม่มีมาตรฐานมันนำมาซึ่งการที่ตึกนี้ถล่มจริงหรือไม่อย่างไรพูดคุยกันกับทางคุณอรรถวิช สุวรรณภักดีช่วงหน้าพักครู่เดียวเดี๋ยวมาค่ะ